สวัสดีครับ ผมโอตะบ้านนอกแห่งอาณาจักรล้านนานะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำผมก็เพิ่งเห็นไอ้เนี่ย คือประกาศงานเดบิวต์ของรุ่น3ใช่ไหมอันนี้ผมก็มากับเก้าอี้ใหม่เนาะ ที่หมุนได้ อ่ะโอ้โหจะมา ดูเห็นว่ามันไม่ได้มีแค่ประกาศรุ่น3เห็นว่า มีประกาศเพลง น่าเป็น cover song ของรุ่น3อ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลย ว่าจะเป็นยังไงนะมันก็ยาวอยู่นะโอ้โห6 นาทีโอเค มา3 2 1ไป
รอยสิวเก่ายังไม่ทันหาย
เต็มโก้แล้วนะ
สิวใหม่ขึ้นมาอีก
3 2 1 โอเค
รอยสิวกับสิวสามารถจัดการ
ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เชออยากจะแนะนำเด็กๆ กลุ่มใหม่ให้กับทุกๆคนได้รู้จักกันค่ะขอเชิญ BNK48 Third Generation ค่ะ
เปิดเต็มจอไปเลย อันนี้งาน แถลงข่าว แชตเตอร์ BT กับ
ค่ะ
N5
ว้าวว้าวว้าวมาก
นี่ก็คือ BNK48 รุ่นที่
นี่ตอนเปิดตัวรุ่น 3 ใหม่ๆ
3 นะคะ ทั้ง 19 คนนะคะ ฝากด้วยนะคะ
จากอะไรเอ่ย วันแรก
จะบอกว่ามันเป็นหนังสือเล่มหนึ่งก็อาจจะเป็นเล่มหนึ่งของเป็นตอนที่หนึ่งของ
อันนี้ในเซนไปใช่ไหม
<laughs> เป็นภาคหนึ่งของรุ่นสามก็ได้ค่ะ
ป๊อปเปอร์ป๊อปเปอร์
แต่ว่ามันก็เป็นแค่
ยาหยีพีค
part หนึ่งเหมือนตอนหนึ่งของชีวิต
เนี่ยโอเคเซนไป3 Third Generation แพมแพมเหรอ แพมแล้ว
เต้นดีจังร้องเพลงได้ด้วยอยู่บนเวทีด้วยมีแฟนคลับด้วยหนูก็แบบเออเราก็อยากจะเป็นจุดนั้นบ้างเนาะ
วันนี้เป็น BNK
ไปเอยะ
รุ่นสามวันแรกก็งงๆอยู่ค่ะ รู้สึกแบบเราเป็น BNK แล้วเหรอ ถ้าติดเซนบัสึก็ดีใจแล้วค่ะ ตอนที่หนูไปดูวันซ้อมของพวกพี่ๆนะคะวัน run through หนูแบบกลับมาก็นั่งคิดว่า ในอนาคตเราก็ต้องเป็นแบบนั้นให้ได้ เราต้องฝึกซ้อมให้มากขึ้น เพื่อที่จะเป็นแบบพวกรุ่นพี่เขา
ตอนนี้น่าจะตอนสอบของรุ่น เห็นไหมเนี่ย
จริงๆแล้วมันเยอะมากเลยค่ะแบบกว่าจะไปอยู่จุดนั้นได้มันต้องใช้เวลานานมากที่เราจะฝึกเพื่อที่แบบจะไปถึงจุดที่พี่เขาอยู่
เอาโห อันนี้งานเป่ายิงฉุบ
จากวันที่ออดิชั่นมาจนถึงวันนี้ครูรู้สึกว่าทุกคนพัฒนาหมดเลยนะคะ
งานจังเก้นไง
เพราะฉะนั้นครูอยากให้พวกเราภูมิใจในตัวเองมากๆ แล้วจำแรงของเราวันนี้แรงพลังของเราที่เราอยากจะขึ้น stage ที่เราอยากจะมาทำงานในวันนี้เนี่ยเอาไปใช้ต่อไปในอนาคตด้วย ข้างหลังหนูเป็นเวทีที่จะเป็นของหนูที่พวกหนูต้องขึ้นทุกคน มันเป็นก้าวแรกนะคะวันนี้ขอให้เป็นก้าวที่มั่นคงก็ครูเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ
มาแล้วใช่ไหม โอเค เดบิวต์ วันที่เดือนสอง วันที่7โอเค7กุมภา ปีนี้ แต่ ผม มารับเพลง เดบิวต์
ระฆังดังเพราะคนตีเข้าไลฟ์ตอนนี้เจอน้ำหนึ่ง
อันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้แจ้งเตือนไลฟ์ อันนี้แจ้งเตือนไลฟ์ FM ไม่เกี่ยวนะเมื่อกี้ เดี๋ยวนะมัน เฮ้ยทำนองมันคุ้นๆนะ First Rabbit เฮ้ย เดี๋ยว มันเคยได้ยินอ่ะ เดี๋ยวต้องไปรื้อฟื้นอีกทีผมก็ จำไม่ได้ว่ามันเป็นเพลงไง มันคุ้นๆเหมือนเคยได้ยินชื่อไง ยังไม่ประกาศเซมเนาะ เดี๋ยวตอนประกาศเซมเดี๋ยว มาทำอีกทีกันแล้วกัน
สุนทรีกับทุกรสชาติที่ใจปรารถนา
ครับ โอเคตอนนี้ก็จบแล้วติดโฆษณาเนาะ
พิถีพิถัน เพื่อความอร่อย
โอเคเดี๋ยว
ในระดับ Allowrie Original Australian Brand
ผมก็ไปค้นกลับไปค้นหาข้อมูลก่อนเกี่ยวกับเพลง First Rabbit นะครับ
ก็เป็นอีกวันหนึ่ง
คือตอนนี้ผมก็คงต้องขอตัว ลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมโอตะบ้านนอกแห่งอาณาจักรล้านนาก็ขอตัว ลาไปก่อนแล้วกันนะครับเฮ้ยสวัสดีครับ